My question.
I honestly don't know. For all I know, I'm losing my mind and you're just a delusion. But I'd like to think I still have a shred of dignity.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน The Evil Within Part ที่ 4 กันแล้วนะฮะ พอดีว่าผมอัด part นี้ไปแล้วเว้ย แต่ว่า
I hope his brother's not in the church too.
แม่ง คลิปหายชิบหายแล้วผมกดผิดอ่ะ แล้วคลิปมันหายไปเลยเว้ย ผมต้องอัดใหม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตะลุยกันอีกรอบนึงนี่คือถ้าขอคุณต้องเล่น2รอบเหรอเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เราไปเรื่อยๆก่อน นี่กูต้องเห็นฉากนี้ซ้ำอีกกี่รอบเนี่ยฮะ งง โอเค โห 14,000 เลยเหรอ มีอะไรบ้างเอ่ย โอเคครับ เราเอาของก่อน เราเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านหลังที่เราต้องไปช่วยเลสลี่กันนะฮะ วันนี้อยู่กันยาวๆนะครับ เกมนี้ part นี้จบกูก็กลับบ้าน โอ้ย เกือบไม่ได้มอง เกือบไม่ได้มอง โอเค ตกลงคือเราก็ไม่รู้ว่าเรามาติดอยู่ที่หมู่บ้านได้ยังไงเนอะ แล้วก็เมื่อกี้จากการที่ผมได้ฟังคุณหมอเขาพูด ก่อนหน้านี้ตอนที่เกมเปิดนะครับ คุณหมอเขาบอกว่าเลสลี่เคยมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้มาก่อนนะฮะ แล้วก็เราก็เอาตัวเลสลี่ไปที่โรงพยาบาลนะครับ เลสลี่อาจจะเป็นคนในหมู่บ้านนี้ก็ได้ คือเราก็ไม่รู้ว่าเลสลี่มัน เนี่ย
What's wrong with this kid?
คือเราก็ไม่รู้ว่าเลสลี่คือแบบโตที่นี่หรือยังไงอะไรยังไงฮะ คือเกมมันก็ไม่ได้บอกเรานะฮะ ไปเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะเข้าห้อง save ขอจัดการบางอย่างก่อนนะครับ ผมมีบางอย่างที่จัดการ
Let me know when you've taken care of
ไม่โดนเว้ย ไม่โดน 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 ยิงผิด ก็ไม่ได้เตะผมอะโอ้หมอไม่ควรหมอวะ ไม่ควรหมอ ไม่ควรผมงง ยืนดูมันตายอะ สมควร สมควร
Nice shooting.
Nice shooting เนี่ย เราไปดูเด็กคนเมื่อกี้กัน ว่าเขา เฮ้ย Are you okay? โอเค คือเขาเป็นวิญญาณนั่นเองนะครับ ไม่ได้เหรอมันมีกล่องอยู่ข้างล่างอะไอ้บ้า โอเคเรารีบ speedrun เดี๋ยวผมเล่นมารอบนึงแล้วอ่ะผมไม่ค่อยชอบด่านนี้สักเท่าไหร่เว้ย ตรงนี้ก็มีของปะ นี่ไงแล้วเดี๋ยวคนนี้มาล่วง ไม่มีอะไรแค่ล่วงเฉยๆไป หมอไอ้หมอบ้า อะไรเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปใน safe zone ก่อนนะครับ Don't forget about me ผมไม่ได้อัพไอ้นี่มาเหรออัพวิ่งอ่ะ แย่จังวะ นี่เป็น สมุดบันทึกนะฮะโอเค ไปเลยไปเลยไปเลย เราจะวาร์ปมิติกัน เฮ้ย เฮ้ย มันวาร์ปอยู่ตรงนี้วะ เดี๋ยวก่อน แล้วนางพยาบาลเมื่อกี้อ้าวทำไมเราวาร์ปอยู่ตรงนี้วะ ที่เอางง เอานี่ไงโรงพยาบาล เอาเราวาร์ปมาตรงนี้ได้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเกิดอะไรขึ้น เอาสตัน ชิบหายละ โอ้โหเพียบ เพียบเลยโว้ย ฟาร์มอย่างมันอ่ะบอกเลย เก็บได้ไหมโอ้เก็บได้ว่ะ เอายังไม่เคย craft อันนี้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย อันนี้อะไร เก็บได้ไหมโอ้เต็ม เต็มขนาดนั้นเลยเหรอนี่มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวก่อน เรามีอะไรบ้างดีวะ ยา เราสามารถสลับอันไหนแรงกว่ากันวะ double rifle น่าจะแรงกว่า double shotgun พูดผิด อันนี้ เราไม่ได้ craft อะไรวะเราโอ้โหเราไม่ได้ craft เดี๋ยวเราไม่ได้ craft อันนี้ได้ไง อันนี้ไม่ได้ craft ได้ไงวะ โอเค โอเคเต็ม ไป เต็มมันเก็บได้อีกปะเดี๋ยวก่อนเต็มมันเก็บได้อีกปะ ขอดูแป๊บ ไม่ได้เว้ยโอ้เสียดายว่ะอุ้ยกระสุน ขอบคุณครับเดี๋ยวเต็มเหรอ อ๋อมันเก็บได้แค่2นัดเหรอไอ้บ้า โอเคเต็มหมด ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันวิ่งมาตรงนี้ได้เลย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันวาร์ปมาตรงนี้ได้เลยมากกว่า พูดผิด อันนี้มันเปิดได้ยัง ล็อก คือต้องเดินออกทางนี้ทางเดิม โอเค มา แล้วนางพยาบาลไปไหน อุ้ยนางพยาบาลหาย ตรงนี้เราเอาแล้ว เอ้ยยังไม่เอาเหรอ เอาอีกบ้า ตรงนี้ก็ยังไม่เอานี่หว่า เอาลงเฉย เราวิ่งได้ปะ ไม่ได้ด้วย เฮ้ย
No, not that way.
เฮ้ย
No.
เกิดอะไรขึ้น ใครอะ
No, not that way. No.
ห้องไหนวะ
No,
ห้องนี้เห รอ
not that way. No.
Not that way แล้ว not way ไหนอะ
No, not that way.
มีคนอยู่ข้างในนี้นอกจากเราด้วยเหรอ
No, not that way. No.
So many new admissions, and not a single discharge.
ฮะ ตกลงเจ๊แกมายืนทำไมตรงนี้ อุ้ย โอ้โหย
Let go of me! Let go of me!
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย
Fine.
เดี๋ยวก่อน ฉากนี้ไม่เคยมีฉากนี้มาก่อน
Fine.
เกิดอะไรขึ้น
Fine. Fine. Fine.
โอ้ my god ฉากใหม่เหรอ
Fine.
ถือปืนได้ปะ ใครอะ ใครอะ มึง ใครอะ เดซี่เหรอ ไม่ใช่ อุ้ยชิบหายแล้วมึงเอ้ย มาวะ มันหันวะ มันหันวะ
You don't look well at all.
อุ้ย โอ้ my god
Do take care of yourself.
มึงหลอกกูเหรอ ตกใจหมด โอ้โหย ตกลงคือเป็นแค่ความฝันไม่มีอะไร โอ้โห งงเลย ตกใจหมด เราอัพอะไรบ้างวะ สต็อก เยี่ยมไปเลย จาก 20,000 เหลือ 300 เหมือนใช้ตังค์ไปเมื่อวาน เอาเราไปเลยแล้วกัน
We must be going.
เฮ้ยหมอบ้าอยู่ข้างหน้าแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเคเราจะ speedrun เลยนะฮะ ตรงไหนยังไม่ได้ไป ตรงนี้ไปแล้ว โอเคเราเข้าบ้านนี้เลยแล้วกัน มันไม่มีอะไรแล้ว ไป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  ข้างบนมีตัวหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด
What could have happened here?
ไหนวะ แป๊บนึงนะ ขอนี้ขอนี้ อุ๊ย ติดอะไรวะ โอ้โหเต็มเฉย มันอยู่ห้องเนี่ยอยู่ห้องนี้ เอื้อโดนใส่กูเผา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  เอ้ยเรียบร้อยดับ โคตรชอบหน้าไม้เกมนี้เลย หูย drop syringe ด้วยขอบคุณครับอุ้ยได้ขวานว่ะโอ้โหสุดยอด one turn kill มีของใหม่โอ้ยนี่ไงกระสุน shotgun ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน หาของก่อนนะจ๊ะ เกมมันแบบมุมมองมันก็ดูยากๆนะเนี่ย จริงจัง เอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิ อันนี้กระสุนปืนพกอันนี้อะไร อุ้ยบ้า โอ้ยมีน้ำแกง ไม่มีเว้ยเฮ้ยมีเหรอ ผมไม่มีบ้า หมอขวางผมอะหมอวิ่งเข้ามาทำไมวะ ไปรอข้างล่างไป เสียงอะไรครับใครมาแอดแอดอยู่ได้
We must be going.
รู้แล้วใจเย็นซี เดี๋ยวก่อน
The good doctor is
The good doctor is here โอเคเฮ้ยมีอะไรตรงนั้นวะ อ๋อขวดมันชอบขึ้นอย่างเงี้ยผมจะไปรู้ไหมว่ามีอะไรงั้น ไม่มีเว้ย โอเค มา ใครอยู่อะไรยังไง มา cutscene ว่ะ
Shush.
กำลังหั่นเลย
No, don't.
เดี๋ยว
Valerio, it's me.
วาเลริโอ
Doctor is here.
This is my brother, Valerio,
นี่คือน้องชาย ผมวาเลริโออ๋อเรสซี่
Leslie's original doctor.
original doctor คนนี้เหรอก็คือหมอที่ดูเรสซี่มาก่อนอุ้ย อุ้ย
Yes, expose everything.
กำลัง มันทำลายทุกอย่าง
Hey, what are you doing?
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ ไปทักมันทำไม โอ้โหตาขาวมาเลยเนี่ย ตาขาว โอ้อุ้ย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 เอ้ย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 อ้าวมือลั่นขอโทษครับ เอาเป่าให้ มือลั่นแบบนิ้วมันกด2ที <laughs> ไม่ยิงออกมา2ทีเฉย โอ้ยวิ่งเลยวิ่ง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  ต้องมาดูมันหั่นอีกแล้ว โอ้เจ็บปวดเจ็บปวด เจ็บปวดจริงๆทรมานจริงๆเลย อ๋อปวดขี้กูปวดขี้ไม่ไหวแล้ว กูปวดขี้ ปวดขี้ไม่ไหวแล้วไปขี้ก่อนนะอ้าว เอาก็คืออ้าว เอ้ามีการค้างเลยนะ
You've done that to Valerio.
ตกลงคนที่คือเขาพูดว่า how could he คือ he คือใครวะ กุญแจ
Couldn't be Ruvik.
รูวิกคือใครอ๋อเออกูลืมรูวิกคือไอสายผ้าคลุม ถามจริง เด็กๆถ้าดูฉากนี้ไม่ได้ก็ปิดตานะผมก็ไม่ชอบเหมือนกันเว้ย หนาวอะ หนาวแอร์ ปิดแอร์ก่อน โอเคปิดแอร์แล้วครับ โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นลุง ไปสู่สุคตินะลุงนะ งงเลยลุงอยู่ดีลุงก็ลุกขึ้นมาเฉย ทำไมต้องถือตะเกียงตลอดเวลาเลยวะ เราแบบ โอเค เราถือปืนดีกว่า ถือปืนเท่กว่าตะเกียง ตรงนี้มีของยังไม่ดูเลยว่ามีของให้ไหม ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วมั้งโอเคครับไม่มีแล้วไปหมอไปไหนแล้ว หมอทำอะไร หมอเราออกกันเถอะ ชอบเสียงเพลงนี้จังเลย เลสซี่
That came from outside.
มาจากเอาไซด์ว่ะ Yes Yes คือขวานขวานโอ้โหไม่เห็นได้ไงวะ ขวานนี่มัน OP ขวานโคตร OP ติดอะไรเนี่ย งง ผมน่าจะอัปเกรดไอ้เดี๋ยวก่อน ขวานกูไปไหนวะ เอ้ยขวานหาย เอ้ยขวานนะ ไม่เอาเอาขวานมา เอาขวานมานี่เอาขวานมา เสียงเกมไม่ฝนจะตกหมายถึงว่าในเกมนะ ผมน่าจะอัปเกรดวิ่งมาว่ะจริง เซ็งว่ะ
It's probably worth checking out.
นี่ แน่ หมอเข้ามาดี ไอหมอ เข้ามาเร็วเดี๋ยวก็ตายหรอก แป๊บนึง โอเค กระสุนเหลือนัดหนึ่งเสียดายนะ แต่หยิบไม่ได้แล้วอะ อันนี้ไฟแชร์ เอ้ยไม้ขีดไฟนะครับ อ๋อ อยู่ข้าง ล่างวะ
He's gone down there.
ได้ยินแล้วโว้ย ทำไมห้องมันแดงๆวะ อีใครบ้าเปิดแบบปกติ ต้องเตะสิวะ กระสุนเต็ม เดี๋ยวสิ
Help me.
Leslie!
Help me.
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย
Oh, thank heavens. Dr. Jimenez is here.
ด็อก เตอร์เจมินิตอยู่นี่แล้ว
Settle down.
Wait,
นะ
Doc. I think something's coming.
มีอะไรมาวะ ไม่หายตัวได้นี่หว่าไอตัวเนี้ย ง้างก่อน
In here.
เอ้ยเอ้ย
Settle down.
นี่ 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 นี่ไงล่ะ ทีเดียวตาย สมควรไอ้บ้า ฮะ โดนไปดิ
Is it over?
จบแล้ว
Are you still out there?
This place is a death trap.
เออ
Is there anywhere safe at all?
จบแล้ว
I think that's unlikely.
โอ้ ดีจริง ที่เจอขวานก่อน
Can't get out. Can't get out.
ขวานไม่ โคตร OP เลย
We must be going this way.
กำลังตามไปแป๊บหนึ่งนะ ครับขอเดิน
Can't get away. Can't get away.
เดินหาของแป๊บ ตรงนี้มีอะไรปะเรา เสียดายกระสุนทั้ง3นัดอ่ะ แม่งเอ้ย โอ้ย เซ็งเว้ย ไม่เอาก็ได้ มันช่วยไม่ได้แล้วอะ เอาคัตซีนว่ะ
The stairs are gone.
เอ้า โดน ขังว่ะ
We must be collectively losing our minds.
เหมือนเราเป็นบ้าเลยนะ
Losing our minds.
เป็นบ้า
Losing our minds.
เป็นบ้า
Losing our minds.
เป็นบ้าเลย
Losing our minds. Losing our minds.
มาแล้วว่ะมึง
Oh, God.
ลูวิก โอ้กอด
No.
โอ้กอดถึงก็โอ้กอดเลยทีเดียว เชี่ยโคตรเท่เลย ลูวิก
Ruvik. It is you. Leslie.
Who the hell are you?
มึงเป็นใครวะ
No! Don't follow!
ถ้ากูไม่ตามกูไม่ได้เล่นต่อดิ มันก็ต้องตามอยู่แล้วปึ๊บ
What the?
เรียบร้อย
Doctor? Leslie?
เอ้ย โดนมันเล่นจนได้เว้ย
Fuck.
เออ fuck <laughs> ตลกว่ะ ฟิว โอ้โห โดนว่ะ โดนมันเล่นแล้ว โดนมันเล่นแล้ว อุ้ย ตกใจ มาโผล่ไหนเนี่ย ตกลงรูบิกนี่เป็น Esper ใช่ไหมมัน warp ได้มันโอ้โหทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าง โกง
What is going on here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย เอาจริงปะกูว่าปืนยังยิงมันไม่เข้าเลยมั้งไอตัวนั้นน่ะ เอาได้เฉย เอ้ย อะไรร่วงลงมา เราไปดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่แน่นี่แน่ มีอะไร โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง ป้าบโอ้โหอีกนิดเดียวกูตายแน่นอนถ้ากูไม่กดเมื่อกี้ เรา ไปทางนี้โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมีของ เมื่อกี้มันมีของวางไว้ ไม่เก็บได้ไง ไม่เก็บได้ไง โอ้โหเกือบโดนไอ้บ้า อ๋อจากนั่น โอเคเรามาทางนี้ก่อน นี่อะไร กระสุนเต็มอะไรวะ งง มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหลายทีมากเลยนะ เดี๋ยวผมขอปลดอันนี้ก่อนมันเกะกะ โอ้โอ้อะไรอะไรอะไรร่วงเหรอโอ้ โอเค ป่ะ เหมือนผมจำได้มันมีอีกที่หนึ่งที่ให้หมุนป่ะ ที่ให้แบบดึงคันโยกลงมา ตรงไหนวะ อันนี้กูกดไปยัง โอเคนี่แหละกำลังหาอยู่เลยว่าอยู่ไหน ไปเอาก่อนสำคัญกุญแจ เอากุญแจกูมา ไปเปิดกาชากุญแจไปเปิดกาชาเอ๊ะ เย่ เย่ ต่อยมันต่อย ต่อยกุญแจต่อยกุญแจ เยี่ยมไปเลยอุ้ยได้2ดอกว่ะ ทีนี้เราก็ไปลุย เอ้ยไม่อยากจะเล่นด่านนี้เลยแต่ก็ช่วยไม่ได้ในเมื่อ มัน save หลุด save หลุดได้ไงวะงงคือเมื่อกี้โคตรงงเลย ชิบหายกูต้องเปลี่ยนไปนี่ก่อนเปลี่ยนเป็น มา จะตกใจทำไมมีมันอ่ะเฉยงง เราต้องเปลี่ยนเป็นระเบิดเว้ย โอเคเราเดี๋ยวเราวิ่งเดี๋ยวผมทำแบบนี้เมื่อกี้ผมรอดเว้ยผมตายมา2ที ทำงี้ทำงี้ ไม่ระเบิดกู มา come on man โอ้ โอ้ยเชี่ยโดนกูไอสัตว์ ตายไปยังตายไปยัง ตายตายไปดิตายไปดิ โอ้ยตรงเป้าเป๊ะๆมามาอีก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  มาอีก เฮ้ยเฮ้ย มาอีกมาอีก เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวโอ้เชี่ยไม่โดน เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว เหลือกี่ตัวเอาหมดอะเฮ้ยโดนโดนระวังระวังระวัง เราเปลี่ยนเป็นอันนี้ ไหนไหน เอาตาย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  ตายดิตายดิ ร้อยดับไงล่ะ นี่หน้ามาตรงกลางแต่แรก เละหมดเละ บอกเลยว่ายับโห เราเก็บของหมดแล้วยังวะ โอเคเก็บของก่อน ลาก่อน ลาก่อนลาก่อน ตรงนี้แหละมึงเอ้ยฝันร้ายของกู ผมเคยเล่นเกมแล้วผมฝันร้ายเว้ยไม่ใช่ว่าเกมมันน่ากลัวเลยคือเกมมันอาจจะน่ากลัวโอเคเข้าใจอยู่แต่ว่า มันมีตัวละครตัวหนึ่งที่ผมฝันร้ายเว้ยคือตัวนี้แหละเดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวมึงดู ชิบหายตอนนี้ละมึงชิบหายแล้ว โอ้โห ผมไปเก็บทันปะวะตรงนั้นอะมันมีของอยู่เห็นปะ เดี๋ยวก่อนเตรียมก่อน มันแพ้ไฟ โอ้ยลงลงลงโอ้โหมาแล้ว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  วิ่งดิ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 
Shit, I'd better run.
เฮ้ยกูแล้ว มายังมายัง โอ้มันวาร์ปได้ยังไงเห็นปะตัว มาดิ เอ้ยโดน โดนโดนโดน โอเค รีบไปรีบไปรีบไป ไปทางไหนทางไหน ตู แป๊บนึงแป๊บนึงขออย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยมันมาแล้ว เฮ้ยลอล่ามาแล้ว โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจำได้มันแพ้ไฟ จำได้เลยแพ้ไฟลาก่อนลอล่าลาก่อนลอล่าพี่กูไม่รู้เหรอลอล่าแพ้ไฟวะ แต่กระสุนไฟกูหมดแล้ว กระสุนไฟกูหมดแล้วมีอันเดียวมีอันเดียว มีอันเดียวรีบวิ่งเลยจ้า วิ่งเลยจ้า ไม่ดูแล้วไม่ดูไม่หันด้วยเอ้ยอย่าหัน มึงจะหันทำไมเรา มันมาแล้วเนี่ย ไม่ได้แดกกูไม่ได้แดกกูบอกเลยอดแดกฮะสมควร กระสุนไฟหมด กระสุนไฟหมด เชี่ย เชี่ยแล้วมึง ชิบหายแล้วมึงจำได้ว่ามันจะออกมาจากศพอะ ข้างล่างมี ข้างล่างมาแล้วมั้ง ไม่เอาดูอะไรแล้วรีบไปเร็วรีบไปเร็ว ทำไม action เยอะจังวะ แล้ว อุ้ยโอ้โหเกือบโดนหนีบขา
Damn it. That was close.
หาย เกือบโดนหนีบขาโอ้โหเมื่อกี้ ขอบคุณครับกระสุนนัดเดียว โอเค เราไปต่อนะ เก็บไม่ได้โอ้โหกระสุนเต็มสงสัยต้องใช้ปืนพกบ้างละ ยิงไม่ได้มันบังคับว่าแบบไม่ให้ยิงอ่ะ เท่ยังวะ warp ดิ warp ดิ มัน warp ได้โคตรเท่เลยอ่ะ ไม่ warp วะ อันนี้โหโคตรเท่เลย อ้าว เอางง ร่วง แบบ ถ้าเป็นของจริงที่ตายไปแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่ตกเมื่อกี้ตั้งแต่เจอลอล่า โอเค จบ chapter สักทีเว้ย โอ้โหเว้ย โอ้โหเว้ยแม่ง เจ็บแสบจริงลอล่าเจอกันอีกแล้วนะโอ้โหเอาละครับก็เจอกัน chapter 5แล้วกันนะอันนี้ก็ chapter 4จบ save ก่อน save ก่อน save ไปไหนวะ save ทับ save ทับ โอเคครับไว้เจอคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย